สวัสดียามเย็นครับ วันนี้มา ซ่อมข้าว ซ่อมข้าวห่างเนี่ยตรงนี้เนี่ย ก็ได้หน่อยนึง ซ่อมได้หน่อยเดียวนั่นแหละไม่เป็นไร เพราะว่าก็อยาก ซ่อมให้มันงามๆเหมือนเขา ดูข้างล่างมันด้วย ทางนู้นซ่อมไปนี่ก็อ้อมมาทางนู้นฝั่งนู้นก็ซ่อมมาทางนี้เออ ข้างล่างนี่ลง มันเป็นที่เราปรับดินไม่ได้ ไม่ได้ดังใจเห็นไหมเนี่ย พยายามแล้วโอ้โห ลากแล้วลาก แล้ว แก้ไขใหม่ ต้องปรับดิน ไม้ลายมือ เริ่มนา <laughs> เข็ดแล้วทำนา ขอบคุณครับ จะเข็ดค่อนข้างจะเข็ด ทำไร่ไถนานี่ค่อนข้างจะเข็ด วิชาทำไร่ไถนานี่ สู้สู้ตัวจริงเสียงจริงไม่ได้เลย ดูเขามาเขาหว่านข้าวก็งามอะไรก็งาม ของเรานี่มันอะไรมัน ทำไมมันโล่งๆเป็นโล่งเป็นหย่อมๆอย่างเงี้ยเนี่ยตรงนู้นอีกนู่นน่ะ ยังไม่ได้ซ่อมเลย